มีคนไม่กดติดตามไปเลย ช่องโหดเก่งแน่นอน การตอนที่ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ช่องของเก่งแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมา
Wow.
เออไปที่ทะเลหาดสอนะครับ อุ้ยดูแผลผมสิ งั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยกำลังง่วงๆกันเลยเนี่ย <laughs> ตื่นเลย โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่เราถึงทะเลหาดสอกันเลยนะครับ ทุกคน เออ ไปดีกว่าไม่พูดเยอะเจ็บคอ
Wow.
โอเคนะครับ เราก็มาถึงเลยนะโอ้โหตอนเช้าในทะเลสวยมากนะครับทุกคน โอ้โหถ้าทุกคนมาเห็นจริงๆ ถ้าดูในภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ ถ้าดูในจริงๆนี่คือโคตรสวยเลยทุกคนโอ้ย ทะเลหาดสอนะครับ อือหือดูนะครับ ชิวๆเลย ใครสามารถไปว่ายน้ำได้ด้วยนะครับทุกคน
Wow.
อืม เออ น่าจะจบแค่นี้แหละ เออ โอเคนะทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อย ถ้าคลิปมันไม่ อืมไม่สั้นยาวเดี๋ยวผมจะอัพคลิปเกมใหม่ทุกคน เฮ้ยเด็ดเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วย ทุกคนช่วงนี้ผมทำคลิปสั้นมาก ทำคลิปไปเที่ยวแบบไม่ทำคลิปเป็นเกมแล้ว แต่ผมก็จะทำมากับทำเป็นคลิปเป็น เป็นเกมอีกรอบนะครับ เออ ทุกคนรอดูได้เลยนะ รอดู เออ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เออ เออบอกซ้ำนะ นี่เดี๋ยวต่ออีกรอบเลย โอเค เจอกัน บ๊ายบาย